สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Birdlove นะคะ วันนี้นะคะนกก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการปลูกนะคะ เรามาดูประโยชน์ของน้องๆเขากันก่อนค่ะ มัสตาร์ดวาซาบิไม่ใช่วาซาบิที่ทานคู่กับปลาดิบนะคะ แต่เป็นผักตระกูลผักกาดที่มีรสชาติเหมือนวาซาบิ ในสายพันธุ์ของไมโครกรีนนะคะ มัสตาร์ดวาซาบิถือว่าปลูกง่ายทนทานต่อทุกสภาพอากาศ เหมาะกับมือใหม่หัดปลูกเลยค่ะ และใช้เวลาปลูกประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเท่านั้นค่ะ ลักษณะของมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนนะคะ ก็จะมีก้านสีขาวใบสีเขียว เนื้อมีความกรอบ ฉ่ำน้ำ และได้รสเข้มข้นของวาซาบิแบบชัดเจนที่สุดในตระกูลมัสตาร์ด จึงได้ถูกขนานนามว่ามัสตาร์ดวาซาบิ ซึ่งเป็นชื่อที่อธิบายรสชาติได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ มัสตาร์ดวาซาบิอุดมไปด้วยวิตามิน A C K และ E แคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม แมกนีเซียม อีกทั้งยังมีวิตามิน บี หก ที่จำเป็นต่อระบบประสาทและสมอง มีไทอามีนหรือวิตามิน บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำให้หัวใจทำงานได้ปกติ มีกลูโคซิโนเลตและฟลาโวนอยด์ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และอัลลินไอโซไทโอไซยาเนต สารประกอบสำคัญที่ทำให้มัสตาร์ดวาซาบิมีรสเผ็ด ซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรียให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณประโยชน์ของมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนดีต่อร่างกายเรามากๆ เพื่อนๆลองปลูกทานกันดูนะคะ
ก่อนที่เราจะปลูกมัสตาร์ดวาซาบินี้นะคะ เราจะต้องมาโฟกัสกันที่ดินค่ะ มาดูกันค่ะว่าดินที่ดีควรจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าดินมีลักษณะแบบเป็นร่วนซุยอย่างนี้นะคะสำหรับนกคือแห้งไปค่ะ เราจะต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับดินก่อนนะคะ เราก็ฉีดฟอกกี้นะคะ แล้วก็ขยำขยำค่ะ ถ้าเราฉีดเราไม่ทันใจนะคะ ให้เราเทน้ำลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ค่อยๆขยำนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทค่ะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็มาเทสดินปลูกกันค่ะ เราจะต้องบีบ ให้เราบีบดินแรงๆนะคะ ดินจะต้องจับตัวเป็นก้อนค่ะ นี่ค่ะ และต้องไม่มีน้ำหยดออกมาด้วยนะคะ ภาชนะที่นกจะปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเซรามิกทรงกลมค่ะ ถาดนี้นะคะ นกก็สั่งทำมาเป็นพิเศษเลยค่ะ เนื่องจากตูดเขาจะมีความแบนเรียบนะคะ เหมาะที่จะปลูกไมโครกรีนค่ะ ข้อดีของถ้วยใบนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีความแข็งแรง และก็สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำตกแตกซะก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเริ่มใส่ดินได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ให้เราใส่ดินลงไปนะคะ เวลากดจะต้องมีความสูงอยู่ประมาณครึ่งถาดนะคะ
You make my sight grow lazy.
จากนั้นนะคะเราก็เกลี่ยดินให้มีความสม่ำเสมอค่ะ เวลากดหน้าดินจะได้เรียบนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนบอกนะคะ ว่าเวลานกทำเนี่ยก็จะเหมือนงานคราฟต์เลยค่ะ และก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ บอกว่าเวลานกแทมดินก็เหมือนการทำกาแฟเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาโรยเมล็ดกันค่ะ
นกลืมบอกไปค่ะว่าเมล็ดมัสตาร์ดวาซาบิของร้าน Birdlove เป็น organic seed ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
น้ำหนักของเมล็ดที่จะโรยในถาดนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สี่ กรัมค่ะ พยายามโรยให้กระจายนะคะ อย่ากระจุกเกินไปค่ะ
You are everything about you, baby. You make my
โอเคค่ะ จากนั้นเราก็มารดน้ำกันนะคะ
From the highs to the lows.
เราอย่ารดน้ำใกล้เมล็ดเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เมล็ดสะดุ้งค่ะ โอเคค่ะ และก็เข้าขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือการทับถาดค่ะ ข้อดีของชามเซรามิกนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีน้ำหนัก เราไม่ต้องมาหาอะไรวางไว้ด้านบนเลยค่ะ เพียงเท่านี้วันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกวันนะคะ นกก็จะพาน้องสุนัขออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านค่ะ แล้วดันไปเจอลูกนกเอี้ยงนะคะ ตกอยู่แถวข้างถังขยะ แล้วก็เห็นพ่อแม่นกเอี้ยงนะคะ อยากช่วยลูกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นกก็เลยพากลับบ้านไปดูแลนะคะ แล้วก็บอกพ่อแม่ให้มาที่บ้านนก เดี๋ยวนกจะคอยอัปเดตลูกนกเอี้ยงไปพร้อมกับการปลูกมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนไปพร้อมๆกันนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการปลูกมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเมล็ดเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันค่ะถาดด้านบนนะคะ
เมล็ดในวันนี้นะคะก็จะเริ่มพองตัว
แล้วก็มาดูถาดล่างกันค่ะ
และก็มีบางเมล็ดนะคะ ก็เริ่มมีรากงอกออกมาบ้างแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ นกก็จะพ่นน้ำตามปกติเลยค่ะ พอพ่นเสร็จนะคะ เราก็มาทับถาดเหมือนเดิมค่ะ
Mm, mm. I've been navy blue, been somebody's fool, but all I remember now is being with you. Light up
วันที่สาม เมล็ดมีรากงอกออกครบทุกเมล็ดเลยค่ะ
every you put me together.
และก็มีขนของต้นอ่อนให้เราได้เห็นด้วยค่ะ
Fireworks in the dark, superstar, you're all I want.
จากนั้นก็ฉีดน้ำอีกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ
Believe how much you got my heart.
วันนี้นกจะไม่ทับถาดนะคะ แต่นกจะใช้ผ้าคลุมเพื่อบังคับต้นให้ยืดหาแสงค่ะ
นกพยายามเลี้ยงให้พ่อแม่ได้เห็นลูกทุกวันเลยค่ะ บางทีนะคะ นกก็เห็นแม่คาบแมลงมาให้ลูกนกทานด้วยค่ะ เห็นแล้วก็อบอุ่นหัวใจจังเลยค่ะ แต่ก็แอบสงสารลูกนกนะคะ เหมือนเราไปกักขังเขาเลยค่ะ ถ้าบินได้แล้วจะรีบปล่อยเลย วันที่สี่จะเป็นวันที่นกชอบมาก เปิดผ้าออกมานะคะ ก็จะคล้ายทุ่งดอกมัสตาร์ดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ่อนก็เริ่มมีความสูงเท่าขอบชามเซรามิกแล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนการพ่นน้ำนะคะ เป็นรดน้ำแทนค่ะ วันนี้นกจะคลุมต่ออีกหนึ่งวันค่ะ เพราะนกจะบังคับต้นให้สูงเลยขอบชามขึ้นมาค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตน้องมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นกจะมาลองเช็คดินก่อนรดน้ำนะคะอืมวันนี้ดินค่อนข้างชุ่มชื้นค่ะ เดี๋ยวรดนิดเดียวพอค่ะ
ช่วงนี้ต้นอ่อนอาจจะสูงไม่เท่ากันนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ แต่ช่วงท้ายน้องจะสูงใกล้เคียงกันค่ะ
เราก็รดน้ำกันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะพาน้องไปเจอแสงค่ะ รดไม่ต้องเยอะนะคะ โอเคค่ะ
ตอนพาน้องไปเจอแสง อย่าลืมเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศหมุนเวียนด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆลองเช็คดินก่อนรดน้ำดูนะคะ ถ้าเช็คแล้วดินมีความชุ่มชื้นดี ก็ให้เรารดน้ำเพียงเล็กน้อยค่ะ
You are a shooting star. Some things make sense to me, but I still can't believe.
ถ้าต้นอ่อนดูโค้งหาแสงมากไปก็ให้เราคอยกลับถาดค่ะ ต้นอ่อนจะได้มีความตรงมากขึ้น มาอัปเดตในวันที่เจ็ดกันค่ะ เมื่อวานนกคิดว่านกคงรดน้ำน้อยไปค่ะ น้องๆเลยดูล้มและดูเหี่ยวเฉามากๆ ถ้าเพื่อนๆลืมรดน้ำหรือรดน้ำน้อยไปในแบบกรณีนกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลค่ะ เราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการรดน้ำไปตามปกติเลยค่ะ รดน้ำให้ดินพอชุ่มชื้นพอนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะฟื้นตัวขึ้นมาเองค่ะ เดี๋ยวนกจะตั้ง time lapse ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าน้อง Amazing มากๆ
I was lost before you, giving up a million times, wasn't up to loving, but with you I changed my mind. Somehow you're contagious, now I'm wrapped up in your vibe.
จากที่เมื่อวานต้นดูเหี่ยวเฉามากๆนะคะ เพียงแค่เรารดน้ำน้องก็กลับมามีชีวิตชีวาแข็งแรง และเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จริงๆในวันที่แปดนะคะ นกตั้งใจที่จะตัดมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนค่ะ แต่ช่วงเวลาที่นกปลูกนะคะ อากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยค่ะ แดดแทบไม่มีเลยค่ะ นกก็เลยวางแผนไว้ว่าจะปล่อยให้น้องโตอีกหนึ่งวัน แต่ถ้าช่วงเวลาที่เพื่อนๆปลูกนะคะ มีแดดทุกวัน เพื่อนๆก็สามารถตัดในวันที่แปดทานได้เลยค่ะ
Diamonds are forever with you. Don't you break my heart.
นกพาลูกนกเอี้ยงนะคะ ไปฝึกบินที่ห้องนอนนกอยู่ประมาณ สี่ห้า วันจนมั่นใจว่าบินได้ วันนี้ก็ถึงเวลาปล่อยแล้วค่ะ
Love and treasures with you, never leave me.
ตอนนี้พ่อแม่นกก็มารอรับแล้วนะคะ แอบใจหายและเป็นห่วงอยู่เหมือนกันค่ะ ขอให้หนูโชคดีและมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการปลูกมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าก่อนที่เราจะตัดน้องๆเป็นยังไงกันบ้าง น้องก็จะดูแบบว่าพองสวยเลยนะคะ ส่วนใบเนี่ยลักษณะของมัสตาร์ดวาซาบิก็จะมีความงุ้มเล็กน้อยค่ะ ซึ่งจะดูแตกต่างจากไมโครกรีนชนิดอื่นเลยค่ะ ถ้าวันแรกของการปลูกนะคะ ถ้าเรามีการกดดินที่ดี เราก็จะได้น้องที่แข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ
No, I'll always be there.
ก็มาเริ่มตัดกันเลยนะคะ พยายามตัดให้ชิดโคนต้นให้มากที่สุดค่ะ
Kinda special with you, feeling kinda special. Never saying never with you, you just understand me. Diamonds are forever with you. Don't you break my heart.
ดินจากการปลูกนี้นะคะ เราสามารถนำกลับมาปลูกใหม่ได้ค่ะ ดูวิธีการ reuse ดินได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ
Kinda special, tender love and treasures with you, never leave me.
พอล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปั่นให้สะเด็ดน้ำกันค่ะ
Don't you break my heart.
พอปั่นให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็เก็บใส่กล่องทัปเปอร์แวร์ได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนกจะลองชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนเป็นยังไงค่ะ มาลองกันเลยค่ะ
Special with you, feeling kinda special. Never saying
อื้อหือ ถ้าเคี้ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะรู้เลยค่ะว่าวาซาบิมันออกมาจริงๆค่ะ อื้อหือ เผ็ดเลย
เดี๋ยวนกจะให้เด็กๆที่บ้านลองทานดูนะคะ
อเมริกา
With you feeling kinda special.
เด็กที่บ้านนกทานผักเก่งมากๆ แต่เขาก็เลือกบางชนิดนะคะ
อื้อฮือ
แสดงว่ารสชาติมัสตาร์ดวาซาบิไมโครกรีนผ่าน
Don't you break my heart.
หากเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อเมล็ดไมโครกรีนและอุปกรณ์การปลูก สามารถเข้าไปที่ description หรือรายละเอียดด้านล่างของคลิปวิดีโอ นกแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ